ฮัลโหล สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการทำประตูเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ โอเค เริ่มเลยจากอุปกรณ์ แล้วแต่ ที่สำคัญก็คืออันนี้ครับ อะไรเนี่ย ลูกสูบเหนียวอะไรเนี่ยแหละครับ อ่า อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็คบเพลิงหินแดง แล้วก็หินแดง redstone นั่นเอง อ่ะ ขั้นแรกเลยนะครับ เราต้อง เอาของที่เราต้องการหนึ่งชิ้นที่มาเป็นประตูผมเขาใช้สีสวยสีสวยๆไว้แล้วครับ อ่า โอเค ขั้นแรก วางงี้เลย กะระยะห่างเลย อ่า โอเค กะระยะห่าง นะ อ่ะ พอกะระยะห่างเสร็จนะครับ ก็ให้แบบนี้ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เจาะ ไปหนึ่งครั้ง เราสามารถใช้หินหรืออะไรได้ให้มันเข้ากับสถานการณ์ให้วางหิน อันนี้เข้าไป ทำงี้ อ่า แล้วก็เอา redstone วางเลย อ่า ทำงี้สองด้านนะครับ โอเค ทำงี้สองด้าน อืม ครับ ก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนที่สองครับ นี่ครับ งี้เลย วางงี้ โอเค อ่ะ อย่างนี้สองช่อง ทำงี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอ่อ ก็ ก็นะ อ่ะ ก็จะพอดี นี่นะครับ แล้วก็ทำงี้ ทำงี้เลย อ่ะ อ่ะ เอาความผิด อืม เนี่ยครับ อ่า ครับ แล้วก็ใช้ redstone วางเลย วาง วางตามแนวเลยครับ โอเค ก็ได้รูปแบบนี้ แล้วก็เอาหิน อ่า เอาผมลืมอย่างหนึ่งอุปกรณ์ ครับ แป้นเหยียบใช้แบบไหนก็ได้ อ่ะ ลองใช้แบบนี้ดูครับ อ้าว เฟล เป็นไรวะ อ๋อ โห กรรม วางผิด โอเค อันนี้ทำได้ละ อ่า ได้แล้วครับ ประตูเราหนึ่งด้าน เราก็ต้องใช้แบบนี้สองด้านเลย อ่ะ ทำการปิดร่องรอย หากที่ดีน่าใช้ แต่ผมรีบครับ ผมรีบถ่ายคลิปนี้ โอเค ต่อไปทำงี้นะครับ ทำเหมือนเดิม ทุกอย่าง ทำเดิมเลย เว้นไว้สองช่อง อืม ทำแบบนี้ต่อ อ่ะ นี่ อ่า โอเค อืม นี่ครับ แล้วก็อย่างนี้ ใช่ป่าวะ เออ อ่า โอเค ก็จะได้แบบนี้แล้ว อ่ะ วางเหมือนเดิม อ่ะ โอเค อ่ะ ไว้ได้แบบนี้ครับ วางเหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกขั้นตอน โอเค ได้แล้ว แล้วก็ทำการปิดร่องรอย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ประตูแบบ อีเลฟเว่น เซเว่น นี่ครับ โอเค ต่อเลย นี่ครับ ก็จะเสร็จที่เหลือก็ปิดร่องรอยต่างๆ ทำเป็นประตูแบบหินธรรมดาอย่างนี้ครับ โอเค อ่ะ เนี่ยครับ ก็ปิดเรียบร้อยแล้วก็ทำให้มันเนียนๆ นี้เสร็จก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ